ยิ้มดูยิ้มใส่ เอ้ย เอา เอา นี่ไปทั่วกัน
อร่อยไหมครับ
ได้
อร่อย อันนี้อะไรครับ น้องพูดอ๋อแตงโม
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
มากินแตงโมกัดกัด กัดกัด
หือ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  เฮ้ย เฮ้ย
มันจะเจ็บคอ กัดดีๆ อร่อยมากไหมครับ อร่อยมากไหม มาก เยี่ยมเยี่ยมไหมเยี่ยมเยี่ยมทำไงเยี่ยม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  โอ้เยี่ยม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  โนโนสิ โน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  เรียกพ่อมากินแตงโมเร็ว เรียกพ่อมากินแตงโมเร็ว
พ่อ
เออพ่อ กินหมู บอกสิ กินหมู ทำหน้าอะไร ทำหน้าอะไร นี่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  ไม่ทำ ยิ้มสิยิ้มเหรอ อ่ะยิ้มเหรอยิ้มเหรอใส่โทรศัพท์เนี่ย ยิ้มเวลาเจอสาวสวยทำไงเจอสาวสวย เจอสาวสวยยิ้มไงครับ อ้าวแปะแม่ทำไม ไม่แปะดูในโทรศัพท์นะ แปะทำไมครับ เอากินโมดีๆกินโมโชว์สาวนี่น่ะ กินโม โอ้โห อ่ะคายออกมาคาย คาย ถึงไหม
เข็มฉีดยาสักเข็มฉีดยาถิ่มลงน้ำกองกิ่งเพ่งซั่นว่า
เป็นอย่างก็เดี๋ยวที
มันเขาเบิ่ง เข็มฉีดยา ที่สัตหีบ
ขยะติดเชื้ออ๋อ เป็นอย่างคือเฮ็ดถิ่มนั่นแหละ
ถิ่มลงน้ำ เต็มเลย